สวัสดีครับ วันนี้ผมเอก ดี แม็กกรีนเวย์นะครับ วันนี้ผมพามาดูทรัพย์ที่เป็นอาคารพาณิชย์นะครับ ตำแหน่งของตึกตั้งอยู่ตรงพระรามสอง ซอย ยี่สิบห้า นะครับ ตรงปากทางเนี่ยจะมีธนาคารกสิกรตั้งอยู่นะครับผม ระยะทางเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ เมตรจากปากซอยนะครับ ตึกนี้เป็นตึกสองคูหาตีทะลุนะครับ พื้นที่ของตึกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปด ตารางวา พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะครับผม ตึกนี้เจ้าของเดิมเนี่ยทำเป็นโรงงานประกอบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ก็ถามว่าเหมาะทำอะไรได้บ้าง ก็เหมาะที่จะทำพวกโรงงานอุตสาหกรรมขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ทำเป็นสต็อกเก็บสินค้า เพราะว่าตึกนี้จะมีลิฟต์ขนของด้วย เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่ง ตัวตึกนะครับหันหน้าทางทิศตะวันออกนะครับผม ก็เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวค่อยไปดูในแต่ละชั้นอีกทีแล้วกันนะครับ ครับ เชิญชมภายในได้เลยครับ
ชั้นที่หนึ่งนะครับ พอเดินเข้ามาเนี่ยก็จะเจอพื้นที่ในส่วนต้อนรับลูกค้านะครับ พอถัดจากส่วนต้อนรับลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ของออฟฟิศนะครับ ก็จะมีห้องประชุมและห้องทำงานเนี่ยรวมกันอยู่ที่ประมาณหกห้อง พอถัดจากส่วนออฟฟิศเนี่ยก็จะเจอลิฟต์ขนของนะครับ ลิฟต์ขนของตัวนี้รับน้ำหนักได้อยู่ที่ประมาณสองตันนะครับ พอถัดจากลิฟต์ขนของเนี่ยก็จะเจอตู้ไฟนะครับ ซึ่งตู้นี้มีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ สองแสน บาทนะครับผม ชั้นที่สองนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ที่เก็บสินค้า ชั้นที่สามก็จะเป็นพื้นที่ทำงาน ชั้นที่สี่ก็จะเป็นพื้นที่ทำงาน ชั้นที่ห้าที่เป็นชั้นสุดท้ายก็จะเป็นพื้นที่ทำงานเหมือนกันนะครับ โดยในแต่ละชั้นนะครับที่เป็นพื้นที่ทำงานเนี่ยก็จะมีห้องในส่วนของออฟฟิศแล้วก็ห้องน้ำไว้สำหรับพนักงานได้เข้านะครับ
สวัสดีครับ ก็ไปดูภายในตึกกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ความคุ้มค่าของเจ้าของใหม่ที่จะได้รับจากตึกนี้นะครับ คือตึกนี้ซื้อไปสามารถใช้งานได้เลยนะครับ ตึกนี้สองคูหาตีทะลุเนี่ยหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ สิบ เมตร ลึกประมาณ สามสิบ เมตรนะครับ แล้วก็การเดินทางเดินได้เดินทางได้ทั้งถนนพระรามสอง พุทธบูชา สุขสวัสดิ์นะครับ แล้วก็ตัวกระแสไฟทางเจ้าของตึกก็เดินเป็นไฟโรงงานให้แล้ว คือขนาด สองร้อย แอมป์ สามเฟส สี่สายนะครับ แล้วก็ฟรีระบบความปลอดภัยของ SECOM นะครับ อันนี้ทางเจ้าของแถมให้เลยนะครับ ก็ท่านใดสนใจนัดชมตึกได้ทุกวันนะครับ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ผมเองนะครับ ยินดีรับสายทุกท่านครับ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ